อ่าก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็ได้อยู่กับตี๋ใหญ่ปืนโตอีกเช่นเคย วันนี้ตี๋ใหญ่ก็ได้คัดทีเด็ดฟุตบอลเน้นๆมาสองคู่ด้วยกัน คู่แรกก็เป็นคู่ระหว่าง โครเอเชียพบแอลเบเนีย คู่ที่สองเยอรมนีพบฮังการีสองคู่นี้เตะคืนวันพุธที่ สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะมารับชมและรับฟังคู่ที่ตี๋ใหญ่ได้วิเคราะห์ก็ดือเลยตี๋ใหญ่ก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องกดกระดิ่งและกดไลค์กับตี๋ใหญ่ หรือกดติดตาม เพื่อเป็นแรงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตี๋ใหญ่เพื่อได้ทำคลิปต่อไป อีกอย่างหนึ่งตี๋ใหญ่ก็ฝากเพื่อนๆพี่น้อง ถ้าหากท่านใดอยากจะเข้ามาร่วมกลุ่มกับตี๋ใหญ่หรืออยากจะเข้ามาพูดคุยกับตี๋ใหญ่ก็สามารถแอดมาได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างที่ตี๋ใหญ่ได้ปักหมุดไว้ให้ เข้ามาเป็นครอบครัวกับตี๋ใหญ่ สามารถแค่คลิกเดียวเท่านั้นเองอ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาดูคู่แรกของเราเลยโครเอเชียพบแอลเบเนีย ห้านัดล่าสุดก็ พบกันห้านัดล่าสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ส่วนห้านัดล่าสุดของโครเอเชียที่ได้ลงเตะมาก่อนหน้านี้ ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ทางด้านของแอลเบเนียห้านัดล่าสุดที่ได้ลงเตะมาก่อนหน้านี้ ชนะสองเสมอศูนย์แพ้สาม ส่วนตารางเปรียบเทียบราคา คู่นี้ ตี๋ใหญ่จะ ให้ดู ที่เบ็ดสามหกห้านะครับราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ อันนี้แค่ไปที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ หรือต่อคู่นี้ต่อเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นเอง ทีมเยือนเนี่ยอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก ถ้าเหยาชนะราคาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า ราคานี้ก็ถือว่าสวยงามอยู่ ส่วนเสมอ เสมออยู่ที่ สามจุดเก้าศูนย์ ถ้าเยือนชนะอยู่ที่ หกจุดศูนย์ศูนย์ สกอร์สูงอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า สกอร์ต่ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า มาดูกันว่าคู่นี้ตี๋ใหญ่จะให้ไปทางไหนที่จะเอาชนะไปได้ภายในค่ำคืนนี้ คู่นี้สำหรับตี๋ใหญ่ตี๋ใหญ่มองว่า ตี๋ใหญ่ขอเชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างโครเอเชียแล้วกันที่จะเอาชนะแอลเบเนียไปได้ ภายในค่ำคืนนี้เพราะอะไร ตี๋ใหญ่ได้เปิดดูผลงาน ก่อนหน้านี้มาแล้ว และได้นั่งดูแต่ละคู่แต่ละคู่ที่ได้ลงเล่นมา ว่า เป็นยังไงกันบ้าง โดยรวมแล้วตี๋ใหญ่มองว่าโครเอเชียจะทำได้ดีกว่ามากเลยภายในค่ำคืนนี้ถ้าหากท่านใดอยากจะตามตี๋ใหญ่ก็สามารถตามได้เลย ราคาแบบนี้ต่อมาแบบนี้ต่อเพียงแค่หนึ่งลูก ตี๋ใหญ่ให้ไปทางเจ้าบ้านเลย ตี๋ใหญ่ขอฟันธง มาต่อที่คู่สองเราเยอรมนีพบฮังการีคู่นี้ พบกันห้านัดล่าสุด นัดแรกเป็นทาง ฮังการีที่เอาชนะเยอรมนีไป หนึ่งศูนย์ นัดที่สองเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นัดที่สามเสมอ สองสอง นัดที่สี่เป็นทางเยอรมนีชนะ สองศูนย์ นัดที่ห้าเป็นทางเยอรมนีที่เอาชนะไปสามประตูต่อศูนย์ถือว่า สูสีคู่คี่แต่มีทีมหนึ่งที่ทำไม่ดีกว่าแต่เดี๋ยวก่อนว่าเป็นทีมไหนตี๋ใหญ่จะมาบอกอีกครั้งหนึ่ง มาดูที่ห้านัดสุดของเยอรมนีที่ได้ลงเตะมาก่อนหน้านี้ ชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ ทางด้านของฮังการี ห้านัดสุดที่ลงเตะมาชนะสามเสมอศูนย์แพ้สอง ส่วนตารางเปรียบเทียบราคาคู่นี้ให้ดูเบ็ดสามหกห้าอีกเช่นเคย เปิดมาที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับอยู่ที่ ลบ ขอไปครับ หนึ่งจุดสองห้า คู่นี้ก็ต่อไม่ถึงลูกครึ่ง ราคาจะครึ่งจะลงอยู่ประมาณนี้ไม่ถึงสองลูกลูกครึ่ง ครึ่งควบลูกประมาณนี้ จาก และสกอร์ทีมเยือนขอไปครับและราคาทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ถ้าเหยาชนะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก เสมออยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าเยือนชนะอยู่ที่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ สกอร์สูงอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม สกอร์ต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด คู่นี้ มามองว่า ตี๋ใหญ่จะให้ไปทางทีมไหนที่จะเอาชนะไปได้ ภายในค่ำคืนนี้ คู่นี้ตี๋ใหญ่ก็ขอมองว่า เชียร์ไปทาง เจ้าบ้านอย่างเยอรมนีแล้วกันก็ถือได้ว่าเยอรมนีก็รู้ๆกันอยู่ว่า เป็นเต็งหนึ่งเต็งสองเต็งสามเลยทีเดียว จากทุกฤดูกาลที่ผ่านมาเยอรมนีทำได้ดีมากๆและค่ำคืนนี้ และ ค่ำคืนนี้เตะภายในบ้านของเยอรมนีตี๋ใหญ่เลยเชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างเยอรมนีที่เอาชนะไปได้ภายในค่ำคืนนี้ตี๋ใหญ่ยังเชียร์ไปทางสกอร์สูงซะด้วยซ้ำถ้าหากท่านใดอยากจะตามก็สามารถตามได้เลยถ้าหากท่านใดอยากจะสวนก็สามารถสวนได้เลย ตุ๊ดคู่นี้ตี๋ใหญ่ค่อนข้างมั่นใจเป็นอย่างมากเพราะอะไรเหรอเพราะว่า ห้านัดล่าสุดที่ได้ลงเตะมาและ พบเจอกันมาเป็นทางเยอรมนีที่ทำได้ดีกว่ามากเลยทีเดียว ก็ไม่มากสักเท่าไหร่แต่ทำได้ดีกว่ามากพอสมควร และ ห้านัดล่าสุดที่ได้ลงเตะมา เยอรมนีแทบ เก็บแต้มรวดไปได้เลย ตี๋ใหญ่ก็เลยให้ไปทางเจ้าบ้านอย่างเยอรมนีที่จะเอาชนะไปได้ภายในค่ำคืนนี้ ส่วนวันนี้กับผมตี๋ใหญ่ก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วเพราะได้วิเคราะห์ให้เพื่อนๆพี่น้องได้รับชมรับฟังกันแล้วผมตี๋ใหญ่ก็ต้องกราบขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ